ก็น่าฮักกัมาเหมือนเดิมเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องมืดสมบู่สกคนเนาะเพราะว่าจะอยู่ในอาประเทศต่างประเทศเนาะบาลีเกาะตัวนับทุกทานเข้าสูส่องของบาลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะสบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพอกันอีกแล้วเนาะวันนี้นะเนาะเฮากะจะพาพ่อแม่พี่น้องมาทเที่ยวอาสมสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในที่อาแตงหวัดเชียงไายอีกคือเก่าคือเดิมเนาะกานี่แหละเป็น สถานที่ที่ว่าขึ้นซื้อลือน้ำเนาะก็เลยว่าอยากพาพ่อแม่พี่น้องเขามารับส้มโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามรับส้มพร้อมๆกันเนาะนี่เนาะอันนี้เป็นวัดห้วยปลากั้งวัดปลากั้งหมอห้วยห้วยปลากังห้วยปลากังห้วยปลากั้งราคาอันนี้เด้คุกชิวอันเดียวกันมดเลยมดอี่มันโอ้แมนมัดเนาะอันนี้แมนองค์เจ้าแม่ควนอินโอ้องค์เจ้าแม่ควนอิม กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิม,มอไปเอ๋เจ้าแม่กวนอิมที่ที่อยู่ในเอ้อเขาเรียกอะไรนังอนะ่าอันนังจีนอะนะโออันนังว่าพระถังสำมจังอันนี้โอโอ๋อโอโอ๋โอโ,อ,โอ,อยู่ในนั้นเนาะแ,แต่ว่าคือว่ามาอยู่อยู่ประเทศไทยกับมีเนาะแบบอ่า เพื่อนผู้ที่ส้างเนี่ยเพื่อนนาจะมีความเสือ่อเกี่ยวกับอนี่จะเป็นนายคนอิ่มเลยฮะนะโดยโดยนายคนอิ่มเพื่อนประท่านโศกประท่านใส่อะไรนะอ๋ออันนี้ไปใช่นี่กครูด้วยนี่าหายจับนี่ <c oughs> ส่งขืนนี่เนาะไปอึ้บ โอ้โหคุณความงาม่อแม่พี่นองเลยสุดใจเลยวัดห้วยปากังโอ้ไปโอมีรถมารับโอ้เราจะไปเข่าอยู่ ที่เจ้าแม่กวนอิมก่อนมันจะมีลิฟต์เนาะพอแม่พี่น้องพอแม่พี่น้องเขาจะได้นางรถขึ้นเนื้อโอ้โห้แหละก็เยี่โย,โยพอดีแดดซองอือ กําลังนั่งรถขึ้นมาเนาะ นี่นะครับเนิดมาปุ๊บกันวิวโหสุดใจเลย่อแม่พี่นองยิ่ยังไงอลังการเลยทีเดียว เป็นชุดที่ว่าสูงที่สุดเลยพ่อแม่เป็น้องคืนวานนี้เลียวไปเห็นวิวดีขนาดเลย นาะบอลเท้าจะขึ้นมาตะกี้เนาะเท้าเดินขึ้นมากะขึ้นมาวันนี้ตะกี้เขาขี่รถขึ้นมาแอ้เห็นแบบวิวแบบวิวสวยงามงามงามพอแม่เป็น้องเนาะคุณทางขึ้นแบบยิ่งใหญ่อลังการขนาดเลยอ๋อเธอเนาะ โอนโหโ,โ,โ,โถ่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 าแม่กวนอิม่มนี่ตะกี้เขาขึ้นลิฟต์ขึ <separately? S 2> <f pineapple> ้นมาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าขึ้นลิฟต์ขึ้นมาปุ๊บน่าจะเป็นสั่นสุดท้ายเลยกองวาระอันนี้เนาะโอ้แบบขึ้นมากเลยยิ่งใหญ่อลังการเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโถ่โถ่สั่นสาวหุก ุเลี้ยวไปสูงชุดใจไรฟองไอพี่น้องเห็นวิวแบบโคตรดีเลยออเถอเเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบ่งวิวน้ำกัดเนาะ ทุกนสุดใจเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเฮาจะถึงบ่น่าจะถึงเนาะู้ฮู้ความสูงพ่อแม่พี่น้องเเดียวไปน้อยๆได้อยู่พุนเนาะอ้าทเป็นตัวจังหวัดเชียงรายเนาะเกือบหมดเลยพุนอ้าทสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง เอาเถอะเถอะเอาขึ้นลิฟต์มาแบบหนึ่งเดียวอ่านอนเนี่อูวูวิวสุดใจเลยพอมาไปนอนเลยไอ้อาหับโซมทุ่งกันเนาะ ูเดี๋ยวนอนนห่บอนนี่บอนอ่าประตูมังกรของแม่พี่นอนนี่อ๋อเหลียวลงไปเอ้าเห็นแบบจ้าแจกช่วยพ่องแม่พี่นองตัวจังหวัดของจังหวัดเสียงราย กว่างไงไพศาลน้องพ่อแม่พี่น้องถือว่าเป็นทุ่งเพียงแบบหลายที่สุดเลยตามที่เบิึงจังหวัดเชียงไายเนาะอ่าเบิรงดไม่หลวดอ่าผาพนังเนาะเป็นประดับประดาแบบเป็นลายมังกรเนาะพ่อแม่พี่น้องฮึ๊บ ทมงานครับไปทางไดบันี้มาจะขึ้นเมื่อเทิงฮึปอนานยังมีเมื่ออีกแดดประแมพี่น้องลิฟบอดบอด่เนาอ พนังพนก้อยเฮ็ดแป๊บเหล่อมยิบยักเลยเนาะง่า่อลังการอ้าถูกเตกีเข้ามาสูงเราวนี่สูงกว่าอีาถูกถูกถูกเนะเตกีเขายู่รูมแนมไปเห็นอ่าเนาะ Vật tôi đi xuống nào đúc khi xuống quay ít sút lắm đâu thế này sao hộp thì bà thân mến vì sao hộp săn nó hầm bùn kín đi พี่น้องเลยเฉอมีสาวหกสั้นเลยอ่าบอลน้อคือเขาได้มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะสาธุปอนเรียดเนานะ ตอนสวยสดงดงามเนาะพ่อแม่พี่นอ้องเป็นต้นไม้ไใบไม้เป็นตกแต่งออกมาเป็นประดิษฐ์มาโอ้โหถูกถูกว่าสิงห์คันเทพเลยน้อ <Okay. S 1> พ่อแม่พี่น้องตะกี้เขาขึ้นรีบขึ้นเมื่อพูนแหละพู่น,นบอลน,นาอ่านั่นแหละบอลหนาพักเพื่อนเราบอลหันเขาเงียบลงมาตะกี้เนาะป้าถูกเ่ว สุดยอดเลยความสูงโอเคตอนนี้เฮาก็จะได้เดินลงไปเนาะ<อ>ลงมาในน้นะงกูคิวเนาะฮะข้ารถท่านโอ้ไปหลัง<ป><อ>จากที่เราลงมาจากอ่าอ,องค์เจ้าแม่กวนอิมนะ<อ>เนาะเฮากา็จะมาพาพ่อแม่พี่นอ้องมาเบิง่งอ่าพระเจดีย์เก้ายอดเนาะ นี่เนาะโอ้ถุงงามหลายเพราะไหพี่น,น้องมีเก่าสั่นบหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแก่าเก่าพระเจดียเกยอด นักท่องเที่ยวก็มาหล่ทำไมพี่น้องโอ้โหเบิ่นเป็นยัง มองทางขึ้นเนาะสี่ซ้ำโอ้สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเป็นรูปปั้นพญานาคในทางนี้เนาะ้าถุสือวัตรกะคืนนี่อ่า วัดห้วยปลาวัดห้วยปลากลาั้งทางนอกอารามเนาะก็นี่แหละเพื่อนก็ใส่ผพ้าผพนางังอย่างดีสวยสดงดงามเนาะพ่อแม่เปนอ้อง <an> เดี๋ยวเราไปการาบไหว้กันขอพร หลังจากที่เขาได้อกล้าไว้เนาะพระพุทธเจ้าสำเร็จเป็นที่รบร้รอยกันจะพาพ่อพแม่พี่น้องนอะขึ้นไปับรชมขึ้นไปรับชมอยู่ข้างบนด้วยกันนะครับโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นเป็นไม้นะเป็นไม้ที่เรามาที่เขามาแกะสลักเป็นรูปพระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่มากเลยไม่รู้ว่าเป็นไม้ต้นเดียวหรือว่าหลายต้นเนาะถ้าหากว่าท่านไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับโอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลยทุกคนนี่เป็นชั้นที่สองเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นที่สมอีกเดี๋ยวจะพา,าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขึ้นไปรับชมด้วยกันแบบเรียวทามเลยนะครับ นี่เป็นชั้นที่สามลองจะเดินบนนะนี่ไงชั้นสามพระพุทธรูปทั้งหมดจะเป็นไม้ ขึ้นไปด้านที่สี่โอ้โหเป็นรูปแกะสลักด้วยไม้ทั้งหมดเลย และอยู่ที่ตรงกลางก็จะมีรูปปั้นเป็นรูปไม้เหมือนเดิมแต่ว่าทางด้านนี้จะเป็นไม่ใช่ไม้เนะโอเคเราขึ้นกันต่อเลย าถึงชันที่ห้าแล้วครับทุกคนโอ้โหโนี่ใหญ่อลังการมากเลยมีทั้งหมดกี่แขนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าสิบหกข้างละสิข้างละสิมืออ่า ม่ชาบมือนกันครับครูดอย,อยข้างละสิบแปดมือใช่ทั้งหมดก็เป็นสามสิบหกข้างบนข้างข้างล่างนับเรียง <c oughs> อลังการงานสร้างเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขึ้นไปรับชมสำหรับคลิมในบาลีียันเบาภาษาไทยไปพร้อมได้เพรอมไพีน่น้องกามีหลาย IFC เนาะที่ยากให้เขาลองเว้าเป็นภาษาไทยเบิง้งนะกถ้าหากว่าพิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยถ้าหากว่าพูดไม่ถูกต้องก็ต้องขอโทษ ด้วยนะครับส,ส่วนหลายจะเป็นใหม่ทั้งหมดเนาะนี่โบหูว่าใหม่ยังไปให้สุดโอ้เขาปิดแล้วพอไหมพี่น้องโอเคเดี๋ยวเขาจะได้ลงไปกนะ่อนเนาะขึ้นฮอตสันที่ที่หกนี่แม่แล้วนะ หัวส okay, so so ันท so so, ิโยกเจ็ดยังอีกสันสุดท้ายกะโอเคเนาะสำหรับมื้อนี้เฮากันภาพพี่น้องไปครับชมน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเป็นวัดห้วยปลากั้งพ่อแม่พี่น้องก็จะมีทางองค์เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็จะมีทางอันนี้น่าจะเป็นเจดีย์เจ็ดยอดว่เขาก็โบน่ใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเขาก็ยังบ่เคยมาเจอกันนะแล้วก็บ่มี อ่าคนให้ข้อมูลอีกกับมีแต่เก็บภาพให้พ่อแม่พี่น้องนะครับส้มน้ำกันก็คือยุดัดแน่นพระพุทธเจ้าส้นลายก็คือเป็นเป็นไม้พ่อแม่พี่น้องเป็นไม้หอมที่เพื่อนอามาแก้สลักเป็นพระพุทธรูปเนาะตามเที่ยวซอบทามนะขอมูลน้อยนึงได้อ่าห้พ่อแม่พี่น้องนะครับส้มน้ำกันก็โอ้ยิมโมยิใจพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะเอาได้มาเที่ยวแบบโอ้เต็มทีเลยนะก่าเนาะอ่าแต่ว่ายังอารามเป็นเายังไม่ได้เข้าไปเถอะก่า อ่าเ่าเป็นอย่างนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าเฮาก็ได้เข้าอ,อยูซองอ่าอารามด้วยกันก่าอู้ถือว่าสูงพอสมควรเนาะเจ้าแม่กวนอิม่มเฮาขึ้นลิฟต์ขึ้นเมื่อ,อ,อพุ่นเลยอ่าเบิ่งลงมานี่เห็นแบบตัวเมืองของเชียงรายนี่แบบเห็นแบบวิวดีสุดน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่ดีใจอ่าครั้งนี้เนาะที่ได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมน้ำกันอ่าบางว่า พ่อแม่พี่น้องก็คงจะถืกใจบุรายก็น้อยเนาะก็สำหรับคลิปนี้อ่ะเฮาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนอื่นมดเนาะก็ขอความเขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC ทุกท่านที่เขามาติดตามหับสม้มก็อ่ะอย่าลืมให้ยกำลังใจอ่ะส่องของเฮาโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาเนะเาะเพื่อเป็นการอา่ะซัพพอร์ตเพื่อสร้างรายได้ให้กับส่องของเฮาส่วนว่นาคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง